คุณโดนขืนใจที่ญี่ปุ่นแล้วร้องไห้จริงหรือไม่
สักแป๊บหนึ่งเขาเริ่มพูดภาษาญี่ปุ่นแล้วสักแป๊บหนึ่งเขาบีบคอ เป็นมาเฟีย
อ๋อเหรอ
แล้วเขาก็หยิบแชมพูแล้วเขาก็ขว้างปึ้งแล้วบอกว่าไปเก็บ นี่ก็เลยคิดในใจว่าเป็นใครเนี่ย ไปเก็บแบบเซ็กซี่ไปเก็บแบบเซ็กซี่ มันมีสายน้ำที่ไหลผ่านอ่ะใส่เราอ่ะ
อ๋อคือเขาฉี่ใส่เรา
ฉี่ พูดแล้วทุกคนก็หัวเราะไง
เป็นคนกั้นอุนจิไม่ได้จริงหรือไม่
จริง แล้วก็ คำถามอะไรคำถามอะไรอะคะคำถามอะไรอะคะ
สนับสนุนโดยคลิกคลิกลาวาลิปนึกถึงลิปมันต้องลิปอิด สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้จัดการดาราเป็นผู้จัดการที่ดังที่สุดคุณปั้นให้ดาราคุณดังระดับโลกเลยอะ
ระดับโลกระดับอินเตอร์มันก็พูดเกินบางทีอะ
มะเดี่ยวเขาบอกว่าเขาเป็นคนบังคับให้คุณไว้ผมยาวแล้วคุณจะได้กินผู้คุณตอบมาว่าจริงหรือไม่พูดมา
ไม่จริงค่ะคือไว้ผมยาวเองแต่เรื่องจริงก็คือได้กินฟู
<laughs> ชาวเน็ตถามมาว่าไปญี่ปุ่นไว้ผมยาวปั๊บกินสนั่นเลย
ไม่ต้องญี่ปุ่นก่อนป้าตือ fan meeting ต่อผมตอนบ่ายโมง
เออ
fan meet เริ่มทุ่มตีสามตีสี่ผู้ชายชูส ฝรั่งโค้ชนักฟุตบอล
6 ชั่วโมง
ใช่
โดนชูดเลย
ใช่มหัศจรรย์ของการผมยาวต่อผมและผมบลอนด์
คุณมะเดี่ยวบอกว่าคุณโดนขืนใจที่ญี่ปุ่นแล้วร้องไห้จริงหรือไม่
คนมาเดี่ยว เป็นเรื่องจริง
<laughs> คุณไม่ปฏิเสธเลยเหรอ
มันปฏิเสธไม่ได้แล้วเพราะว่าคือมาเดี่ยวมันไปเล่าอ่ะมันเป็นเรื่องตลกแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราไม่โอเคจริงๆเราไปเที่ยวคลับเวลาเราไปญี่ปุ่นเราคือของ rare item
เออ
เข้าไปเสร็จปุ๊บมาเดี๋ยวยืนอยู่หน้าห้องน้ำปุ๊บผู้ชายชูดไปละคือยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะ
มะเดี่ยวโดนชูด
มาเดี่ยวโดนชูดกรีดอายไลเนอร์หรือแต่งตัวแบบมาเดี่ยวนี่คือ iconic ผู้ชายแบบว้าว
ผู้ชายชอบของแปลกเนาะ
ใช่ของเก๋ของเก๋ของเก๋
<laughs> เราอะโดนขืนใจที่ญี่ปุ่นด้วยสาเหตุอะไร
มาเดี่ยวอ่ะเข้าไปในคลับแล้วยังไม่ทันได้อะไรเลยมันไปแล้วคือทุกคนอ่ะมีผู้ชายชุดหมดเลยภายใน5นาทีแล้วเราอ่ะยืนอยู่เฉยๆอ่ะเราไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเราก็เลยหันไปโต๊ะ
เออ
VIP แล้วก็สะบัดผมปึ้ง
<laughs>
พอเขาพาเราไปในโรงแรมประตูมันแบบมันใหญ่มันอลังการมาก
เออเออเออ Secret Place
มัน secret place แล้วเราออกเข้าเราออกไม่ได้แน่นอน
ฮะอืม
ตอนแรกเขาก็ทำปกตินู่นนี่นั่นสักแป๊บหนึ่งเขาเริ่มพูดภาษาญี่ปุ่นแล้วสักแป๊บหนึ่งเขาบีบคอ ตอนนั้นเราตกใจแล้วว่าตื่นเพราะมันบีบคอจนหายใจไม่ออกแบบจะตายอ่ะ
ระหว่างนั้นมีการปฏิบัติอะไรไหม
นัวเนียกันอยู่แล้วสักแป๊บหนึ่งก็คือบีบว่าใช่ปฏิบัติอยู่ตอนนั้น
เออ ปฏิบัติแต่ว่าเขาอาจจะแบบว่าขยำนางกวางตัวน้อย
ขยำแต่เขา มันบีบคออย่างเงี้ยวึกแล้วเขาปล่อยแต่ทีนี้เขาก็เริ่มพูดภาษาญี่ปุ่นก้องแก้งเราก็ไม่รู้ทำอะไรเราก็ยิ้มอย่างเดียว หรือว่าการยิ้มคือการ say yes หรือเปล่าเราอันนี้เราไม่รู้เหมือนกัน
อย่างนี้ถือว่าเป็นการขืนใจไหม
คือ
หรือเราสมยอม
เอาอย่างนี้ตอนแรกสมยอมแต่หลังๆมามันคือการขืนใจจริงๆพอไปอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขานั่งตรงขอบอ่าง ทำท่าแบบเหมือนเป็นแบบ
มาซิ
มาเป็นมาเฟีย
อ๋อเหรอ
แล้วเขาก็หยิบแชมพูถ้าจำไม่ผิดนะพูแล้วเขาก็ขว้างปึ้งแล้วบอกว่าไปเก็บ นี่ก็เลยคิดในใจเป็นใครเนี่ย
<laughs> แล้วเราก็ไปเก็บไหม
เราต้องไปเก็บ
แล้วไปเก็บท่าไหนคานไปเก็บหรือว่าเดิน
เพราะเรากลัวโดนกิน เราก็ไปเก็บแบบเซ็กซี่ไปเก็บแบบเซ็กซี่ มันมีสายน้ำที่ไหลผ่านอ่ะใส่เราอ่ะ
อ๋อคือเขาฉี่ใส่เรา
ฉี่ พูดแล้วทุกคนก็หัวเราะไงแต่ว่าตอนนั้นนะมันไม่ได้ เธอเป็นใครมาฉี่ใส่ฉัน
ฉัน
จะปิดเรื่องนี้เป็นความลับด้วยเพราะว่าไม่ได้อยากให้ใครรู้
และคนที่เล่าคือ
มาเดี่ยวไป
<laughs>
แล้วไปเล่าในอีทมารู้ด้วยแมสไหมล่ะคือเสร็จแล้วอะทางเดินก็ยังมาขืนใจจะเนี่ยสมมติว่าใส่กระโปรงอย่างเงี้ยก็จะมาล้วงจะมาจะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ตรงลิฟต์ประเด็นคือเขาเป็นฝ่ายที่ย่อลงไปอะจะกินของเราอะ
ฮะ
ใช่
เขาจะกินงูเขาจะกินงู
ในลิฟต์กับหน้าลิฟต์ เขาจะไม่ให้น้องร้องไห้ยังไงแล้วเขาก็ถามว่าขอเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมน้องก็เลยถามว่า for อะไรเพื่ออะไรล่ะเพื่อเซ็กส์หนูว่าไม่รู้สึกว่าเข็ด
แต่ว่ามีอันหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาถามว่าตอนนอนเนี่ยชอบเปิดวิดีโอแบบพอดแคสต์คำคมสอนใจให้หลับและทำให้คนทุกคนเนี่ยนอนแบบว่าขนลุกหมดเลยจริงหรือไม่
ไม่จริง
อ้าวงั้นแปลว่ามะเดี่ยวโกหกอีก
ไม่เดี๋ยวโกหกเป็นคนนอนหลับยากก็เลยต้องเปิดพวกคลื่นความถี่มันก็จะเป็น
Mental health
mental health ใช่ค่ะมันทำให้เราหลับดีขึ้นสบายขึ้นหลับลึกขึ้น
แต่ว่าทุกคนที่นอนด้วยเขาบอกว่ามันไม่สามารถจะนอนหลับได้มันดูขนลุกมันเหมือนคุยกับผี
มันนั่นแหละชอบฟังพอดแคสต์
ผี
เรื่องเล่ากระเทยนางงาม แล้วเราก็เปิดขึ้น ของเราเขาจะว่าผสมผสานกับการแบบกระเทยเชียร์นางงามอ่ะบางคืนแบบหลับกรี๊ดเอ้าเสียงกรี๊ดอะไรอ๋อเชียร์นางงามกัน
<laughs> เอาถามตรงๆเลยนะมะเดี่ยวนี้เป็นภาระไหม
เขาเรียกว่าเราจะเป็นภาระของน้องมากกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะเราเป็นคนช้า แล้วจริงๆมะเดี่ยวเนี่ยเป็นน้องที่เรารักมากสู้ชีวิตกันมาพอสมควร
อืม ใช่มาเดี๋ยวเขามาเล่าให้ฟัง
แบบ หนักเลยขายของกันแบบว่ามาราธอนแบบสู้ชีวิตแบบเรามีปัญหาอะไรกันเรารอดวิกฤตนี้ไปยังไงพี่อั้นอะไรอย่างเงี้ยมะเดี่ยวก็จะเป็นคนที่แบบว่าคอยฮึดใจเราขึ้นมาถ้าถามว่าเป็นภาระไหมมันไม่เพราะว่าตอนที่เราดูแลน้องอ่ะเราดูแลแบบน้องจริงๆ
แต่เราเป็นคนมีหลาย character จริงหรือเปล่า
เป็นคนหลาย mood หลายอารมณ์ใน
แล้วแต่ moment
<coughs> แล้วแต่ moment
และตัวจริงของไบรอันตันนี้เป็นยังไงอ่ะ
ตัวจริงของไบรอันตันก็เป็นแบบเนี้ย
<laughs> ผมทอง
เป็นผมทองผมยาว
อยู่ๆก็ไลฟ์ไถผมกลายเป็น skinhead ตอนนั้นทำไมอ่ะ
เอาจริงๆมีเรื่องเครียดตอนนั้น
อะไรเล่าสิ
ตอนที่ทำ Miss Fab ซีซั่น3เป็นคนที่ไม่ได้คุมเงินเลย
จ่ายตลอด
จ่าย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 ทุ่มกับ Miss Fab มากคือซีซั่น3เราไม่ได้แบบทำเอง 100% แล้วก็
ฮะ
คำถามอะไรคำถามอะไรอะคะคำถามอะไรอะคะ
<laughs> อยู่ๆก็ไลฟ์ไถผมกลายเป็น skinhead ตอนนั้นทำไมอ่ะ
มันเป็น plan ที่เราจะโกนหัวอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะมันเป็น plan ที่เราอยากจะเซอร์ไพรส์คนดูตอน final
อ่า
คือมันคิดไว้อยู่แล้วว่าเราจะใส่วิกแล้วถอดออกมาเป็นหัวล้านแต่วันนั้นนะมันเครียดจริงแล้ว feeling มันได้ก็เลยโกนตอนไลฟ์แล้วหน้านิ่งเราจินตนาถึงการความเครียดของเราน้ำตามันก็เลยตกออกมาพอตกออกมาทุกคนก็คิดไปใหญ่เลยว่าไบรอันอยู่ไปทำอะไรมาคือการโกนหัวไม่ใช่เรื่องปกติที่คนปกติจะทำการวันนั้นจริงๆอ่ะเป็นลุคที่เซอร์ไพรส์
อ๋อ เออ เขาจะทำการ อ่า
จะเซอร์ไพรส์คนดูอยู่แล้วแต่มันบังเอิญ
อ๋อ
feeling มันได้
Billionaire เนี่ยเป็นรายการระดับโลกแต่ทำไมใช้ช่างกล้องคนเดียวอ่ะ
ตอนแรกใช้ประมาณ2ตัวพอมันจนถึงซีซั่น3แล้วอ่ะ
เออ
น้องมิกเนี่ยเขาเก่งคือ DNA ของการเป็น billionaire เข้าไปอยู่ในตัวเขาแล้ว
เพราะฉะนั้นคนเดียว one man ทำได้หมดเลย
One man เขาไม่ได้เป็นแค่ช่างกล้องเขาไม่ได้เป็นแค่ช่างตัดต่อแต่เขาเป็นเหมือนโปรดิวเซอร์ไปในตัวด้วย
อ่า อ๋อขอกลับมาเรื่อง Miss Fabulous ทำไมถึงเลิกทำเวทีนี้
ยังไม่ได้เลิกทำแค่เบรกแล้วก็
เบรก
drop ไว้ก่อนก็เรามีตังก่อนไง <laughs> ก็เรามีตังก่อนไง
<laughs>
Miss Fab อาจจะได้จัดสัปดาห์หน้าก็ได้ใครจะไปรู้จู่ๆมีนายทุนขึ้นมา
อืม Miss Fab เนี่ยคนที่แบบว่าได้มงเนี่ยสวยทุกคนเลย
สวยทุกคนในรูปแบบของเขาไม่ได้มีสเปคคนที่ชนะจริงๆอาจจะมี character ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
เออเออ
อย่างเช่นขิง
เออ
เป็นปีแรกไม่ได้เดินดีกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่โดดเด่น
แต่โดดเด่น
ปีที่สอง
มาเดี่ยวไงประกวดปีที่2 เริ่มหลากหลายมากขึ้นเนี่ยเราก็ได้เมย่าซันซัน
เออ อ่าฮะ
เราเจอครั้งแรกเราไม่มีจินตนาการอะไรเลยที่จะคิดว่าน้องจะชนะพอ final กับรอบห้องทองมันจะมีการสัมภาษณ์แบบ deep talk
เออเออ เออเออ
เมย่าซันซันมาแล้วก็
ชายออกมาเลย
ชายออกมาเลยแล้วก็ final อ่ะน้อง inner ดีมากแล้วก็รวมคะแนนทุกอย่างมันเป็น moment ของเขาที่เขาต้องชนะเมย่าซันซันเป็นม้ามืดเพราะจริงๆอ่ะรีน่าคารีน่าเป็นตัวเต็งแล้วทุกคนก็คิดว่ายังไงรีน่าก็ชนะอยู่แล้ว
ค่ะ ปีต่อไป
ปีต่อมาก็เป็นทุกเพศทุกวัยปุ๊บขยายอายุถึง80ก็เลยได้คุณนกยลดามาประกวด
เออ
นางงามระดับตำนานก็พยายามปรับตัว
แต่เขาก็ติดเชยป่ะ
เขาติดเชยเขาติดเชย
คือนอนกับมะเดี่ยวทุกวันจนแอบเผลอใจจริงหรือไม่
ไม่จริงว่าเดิมเอาหมอนข้างกั้นด้วยซ้ำไม่อยากโดนตัวมันเดี๋ยวมันจะหยิวกิ้ว มะเดี่ยวเนี่ยตามติดเรามันไม่ชอบนอนชอบนอนพื้น
อื
เป็นสไตล์แบบอีสานไทยบ้านแบบนอนพื้นนอนเสื่ออะไรของมันก็นอนได้อะไรอย่างเงี้ย
ม เขาก็เป็นคนง่ายๆนอนง่ายๆอยู่ไหนก็นอนได้หนูไปปรึกษาเขาว่าหนูจะแปลงเพศแล้วหนูโดนแบนเพราะว่าเขาบอกว่ากลัวหนูอ๋อง
เป็นคนง่ายๆ มันอ้องอยู่แล้วมันอ้องอยู่แล้ว แล้วมันกลัวพี่มันจะ
โอเวอร์อ๋อง
โอเวอร์อองจริงๆแล้วแปลงเพศอ่ะดูแลฮอร์โมนหรือปรึกษาแพทย์ดีๆอ่ะจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะมีข้อดีก็ได้เนี่ยยัง
อ่า แล้วจะทำอ่ะ
น่าสนใจ
มีคนบอกว่าเป็นคนกั้นอุนจิไม่ได้จริงหรือไม่
จริง
เคยกั้นแล้วแบบว่าปลื้ดเลยไหม
คือหลายครั้งเลยคือหลายครั้งเลย
<laughs>
คือตั้งแต่เด็กอ่ะว่าตือ
คือหูรูดพังเหรอ
ไม่ได้พังหรือมันพังไม่รู้ปวดจริงๆแล้วอ่ะมันไม่สามารถที่จะแบบสามารถขมิบอยู่ได้นานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเปิดห้องนะดูไปหมดแล้ว
แล้วทำไงอ่ะ
ทิ้ง ก็ต้องทิ้งกางเกงในทำความสะอาดตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาขนาดเมื่อก่อนแล้วเขาเรียกว่าต้องรีบเข้าห้องน้ำปุ๊บไม่รู้จะทำยังไงโทรหามาเดี่ยวมาเดี่ยวหนูเอาถุงพลาสติกมาให้พี่ได้ปะ พี่ขอสบู่ด้วยได้ไหมคะ มาเดี่ยวก็มาทำนะ
เหรอ
มันก็มาทำมาดูแลให้
เออ โอ้ยน่ารักอ่ะอยากพูดอะไรกับคนดูเรื่องเกี่ยวกับผมทรงนี้
ตัวเองเนี่ยมีความเป็น feminine ข้างในอ่ะสูงมากแล้วพอผมยาวแล้วมันตอบโจทย์ผมยาวมันเปิดโอกาสให้กับผู้ชายในสเปคของเราอ่ะ
เปิดกว้างขึ้น
เปิดกว้างขึ้นอย่างน้อยคือผมยาวผู้ชายเขาก็จะรู้ว่าอ๋อคนนี้อาจจะเป็น ladyboy ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็น ยังไงต่อนะคะ
<laughs> นี่คือเหตุผลของการต่อผมยาวและทำให้เป็นอย่างนี้นะคะเจอกันกับอีจัน บันเทิง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สนับสนุนโดยคลิกคลิกลาวาลิปนึกถึงลิปมันต้องลิปอิด